คิดปรุงดีปรุงไปในทางเพื่อให้รู้ความจริงของกายและใจเรียกปัญญาไหมครับ
ไม่ถ้าปรุง ไม่เรียกปัญญาเป็นจิตสังขารเป็นสังขารปรุงแต่ง นะ
แล้วแบบนี้ต้องหยุดปรุงหรือปรุงต่อ
หยุดต้องหยุดที่ นะ ถ้าปรุงต่อมันก็ถ้าคิดดีมันก็เป็นกุศลมันก็เป็นความดีก็ไปเกิดอยู่ดีเกิดในภพที่ดีนั่นเอง
เดี๋ยวอย่าเพิ่งจบเลยครับพ่อ
ฮะ
จะมีคนถามเยอะอยู่
โอ้ย
มันมัน
นะมันยาวนานนะเว้ย นี่มันเว้ยมีคนถามเยอะ
รู้ว่าคิดแล้วความคิดมันก็ตัดแล้วมันก็คิดใหม่อีกพอรู้ทันมันอีกมันก็ตัดคือบ่ครับ
ถูกต้องเลยนั่นแหละเห็นเกิดดับ นะ
เห็นบ่อยๆอย่างนี้คือปัญญาค่ะหลวงตา
ใช่ตัวเห็นนี่แหละตัวปัญญา
คนนี้ก็สุดยอดนะ
ฮะ นะถูกต้องเลยถ้าเห็นเกิดดับนั่นแหละท่านบอกเห็นเกิดดับเกิดดับเกิดดับนะเกิดขึ้น ตั้งอยู่ดับไปนั่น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 ตัวนี้นะตัวความคิดนี่แหละ นะถ้าเราไม่ปรุงมันก็จะดับมันเองนะ ถ้าเรารู้ไปมากๆต่อไปตัวมันผุดขึ้นเนี่ยตัวสัญญาเนี่ยมันก็จะหมดกำลังไปเองแล้วมันก็จะดับไม่ปรุง ทำไม ทำไมท่านถึง ท่านถึงรู้ว่าภพชาติไม่มีไม่เกิดอีกแล้วท่านไปรู้ได้ยังไงทั้งที่ท่านยังไม่ตาย ก็รู้ว่ามันไม่คิดนี่แหละมันไม่ปรุง มันก็เลยไม่มีภพมีชาติไม่มีวิญญาณ ท่านเห็นการไม่เกิดของท่านว่าชาตินี้จบแล้วก็เห็นตัวนี้แหละ ไม่ปรุงเนี่ย ตัวตนไม่มีถ้ามันไม่ปรุงถ้ามันปรุงก็มีตัวตนอ่ะ ฮะ ไม่ได้ไปเห็นที่อื่นนะเห็นที่ใจเนี่ย เมื่อไหร่นะ บัวอุปทานดับเนี่ยคือไม่ปรุงเนี่ย นั่นแหละไม่มีภพชาตินั่นแหละสิ้นแล้วภพชาติ ท่านเห็นตัวนี้ ไม่ได้ไปเห็นที่อื่นไม่ได้ไปเห็นนรกสวรรค์หรอก เห็นจิตไม่ปรุงเนี่ยหมดแล้วเนี่ย ไม่มี
จิตคิดจิตเกิดนี่นะครับ
ใช่ นะ เนี่ยเนี่ยเห็นตรงเนี้ยไม่ได้ไปเห็นอะไรเห็นนิพพานก็เห็นอยู่ตรงเนี้ยนิพพานก็เป็นเพียงชื่อมัน อ่ะ
แล้วแล้วการปรุงที่เฮาสิเบิ่งได้ชัดเจนนี่คือคือจั่งใดคะหลวงตาเบิ่งการปรุงนี่ค่ะเบิ่ง
ฮะ การปรุงเนี่ย
ระหว่างความคิดกับตัวปรุงนี่ค่ะ
ถ้ามันคิดขึ้นมาน่ะ
ค่ะ
นะมันเป็นสังขารใช่ไหม
ค่ะ
แต่ถ้าเราไปปรุงเนี่ยมันเป็นจิตตสังขาร ถ้าเราไปปรุงหมายถึงว่ามันดีขึ้นมาปุ๊บอย่างเงี้ยเราก็ไปว่าอย่างนั้นดีอย่างนี้ดีนั่นเกิดแล้วน่ะ
นี่คือปรุงนะคะ
ปรุงเป็นกุศลละอันนั้นปรุงแล้วน่ะ
แต่แต่ถ้ามันคิดซื่อๆ
อ้าวอันนั้นไม่บาปอันนั้นมันเป็นตัวสังขารมันก็จะแยกตัวออกมา
ค่ะ
นั่นไม่ปรุง
คือเห็นสองตัวนี่ให้ชัด
ใช่ใช่ใช่นะ
แล้วก็เบิ่งไปเรื่อยๆบ่ค่ะ
ใช่ใช่ ฝึกจนมันหยุดอ่ะ นะ ฝึกจนมันไม่ปรุงอ่ะ มันถึงเป็นวิสังขารไงเป็นนิพพาน ถ้าไม่เกิดมันก็ไม่มีดับ ท่านจึงเห็นเหตุไง
ถ้าถ้าดูเกิดดับอย่างเงี้ยก็คือไตรลักษณ์
ก็ใจรักนั่นแหละมันไม่เที่ยง <laughs> แล้วก็จะประกอบด้วยทุกอย่างทุกอารมณ์ด้วยก็ไม่เที่ยงเหมือนสุขเนี่ย เราเหมือนกับอารมณ์เราทีเนี้ยแม้แต่เป็นพระอรหันต์เนี่ย ฮะโอ้กูทำไมพูดถึงเรื่องพระอรหันต์อีกแล้ว <laughs> กูว่าจะไม่พูดนะท่านก็จะเห็นว่า เวทนาเนี่ย ฮะ ท่านเห็นเวทนาเนี่ย อ่าแม้แต่สุขเนี่ยว่ามึงอยู่กับกูนานๆเนี่ยมันก็ไม่อยู่ จริงไหมแม้แต่ทุกข์เนี่ยมึงอยากเออมึงอยากมึงอยากหายทุกข์นะมึงทุกข์ทั้งปีเลยอย่างเงี้ยมันก็ไม่ไม่อยู่นั่นแหละใจรัก นะ นะ เหมือนเหมือนเมื่อเช้านี่โมโหอย่างเงี้ยบอกว่ามึงอย่าหายโมโหแล้วมันก็หายมันก็ดับของมันเองเห็นไหมนั่นแหละนั่นแหละความไม่เที่ยงของอารมณ์มันนะ เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเนี่ยท่านก็อยู่งั้น บางที่ก็ยิ้มแย้มบางที่ก็เศร้าหมองอย่างเงี้ยท่านก็จะเห็น